เออใช่
เห็นไหม ปิดแต่แต่แต่ตอนผมมาลุงอะปิดร้านแล้วใช่ป่ะ
ยังยัง
เห็นเห็นตอนชนไหมลุง
มันไม่ชนไม่ใช่เลย
เห็นแต่
รถรถใหญ่อะนะ
รถปิกอัพนะ
ไม่รถใหญ่อะ รถรถเทรลเลอร์อะ
รถเทรลเลอร์ไม่มีมีแต่สิบล้อ
รถแม่ลูกอะเออสิบล้ออะเห็นไหม
ล้อดิน
เออสิบล้อดินอะเห็นไหมตอนชน
รถชน
มันก็มันโผล่ไปมันก็เฉียวไปเงี้ยเลย
ไม่เห็นมันโผล่เห็นแต่หัว
เห็นเห็นชนรถคันสีส้มรถไฟฟ้าอะเนาะใช่ป่ะ
เนี่ยเนี่ยสภาพนี้ล่ะ
แล้วก็แล้วก็จอดคาใช่ป่ะแต่ตอนผมมาผมไม่เห็นละ
จอดเฉยๆคันนี้จอดเฉยเนี่ย
มันไม่จอดนะ
ไอ้รถรถอันนี้ไม่จอดใช่ไหมป่ะ
รถไอ้รถที่ไม่จอด
ครับ
ไอ้รถที่ชนน่ะจอดรถสิบล้อจอด
ครับผม
รถสิบล้อไม่จอด
จอดคาอยู่ใช่ไหม
จอดคาอยู่
เออ
ไอ้คันหน้าน่ะไม่จอดให้เราดู
โอ้มอเตอร์ไซค์มา
ก็คือคันคันหน้าคันหน้าคันหน้าเขาขับไปเลยใช่ไหม
รถคันนี้อยู่
ป่ะ
นี่เลย
อ๋อ แต่แต่คนขับเขาก็นั่งคาอยู่รถอะเนาะ
จ้า
คนขับรถดินน่ะ
รถ
เพราะว่าเพราะว่าตอนที่ผมมาเห็นร้านยายปิดร้านได้ไงผมมาประมาณ หกโมงห้าหกโมงอ่ะ
ไอ้ตอนที่เขาลากอะยังไม่ได้เห็น
ปิดแล้ว เออตอนที่ลากอะปิดปิดร้านแล้วเนาะ
จ้า
แต่ตอนชนอะเห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนชนนะเห็นเห็นแต่ไม่เห็นรถไอ้คันหน้านะเห็นแต่สิบล้อ
ครับ สิบล้อชนแล้วก็คันหน้าไปเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคโอ
จ้า
สภาพมันไม่ได้ชนนะมันเฉียวไปเงี้ย
เค ครับ
ไอ้นี่โผล่มางี้ก็
ตตตามท้ายเขา
ไม่ไม่ดันท้ายละ ลูกเลย แม่น่ะมาอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
มาอย่างเงี้ยลูก ไม่ได้ชนนะลูดไปเลยนะ
ไอ้คันสีส้มมันนะ
มันไม่ได้ชนมันลูด
โอเคโอเคครับ